สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ skill ค่ายกลอัคคีนะครับ เป็น skill ของ อา อาชีพ Blade Master นะ ได้มาตอนเลเวล ยี่สิบสาม นะครับ ลักษณะลักษณะของมันก็คือเราจะโจมตีเป็น คลื่นนะครับ เป็นคลื่น เป็นคลื่นพลังนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยของเดิมเป็นคลื่นพลังนะครับ เจอหน้าก็สะบัดใส่อย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จบใช่ไหม อ่าโอเค ทีนี้เนี่ย เมื่อเราทำการเปิด skill ลับนะครับ ที่ตัว U มันจะบอก นะครับ อัปเกรดนะ skill นะครับ เคล็ดลับราชินีหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยเคล็ดลับราชินีสองเคล็ดลับราชินีหนึ่งอันที่สองผมเปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลาเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งสองแบบเลย แบบแรกนะครับ เคล็ดลับราชินีสองสามารถใช้เปิดแบบที่หนึ่งกับสามนะครับ เปิดแล้วจะเป็นไงบ้าง ของเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่นะ แต่ของเดิมเนี่ย มันคือ เพิ่ม critical damage ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ ของใหม่ก็คือ ได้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  damage นะครับ เป็นดาวหกแฉกนะครับ ซึ่งจะทำ damage เรื่อยๆ เป็นเวลา แปด วินาทีนะ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical สาม วิ เป็นเวลาอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที ส่วนถ้าเป็นสายข่มขู่ก็คือก็จะได้ข่มขู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ แล้วก็ข่มขู่ สาม เท่าของ damage ที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวๆงั้นก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้นะ แบบนี้นะ มาดูว่าดาวหกแฉกหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอหน้าศัตรูก็ปาดใส่นะครับ ฉับ นี่ก็จะไปได้อย่างนี้นะ แล้วทำ damage เรื่อยๆนะครับ damage ที่ทำได้ ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเราครับ ผมกลัวไอ้ตัวนี้มันตายเร็ว ผมก็เลยใช้ดาบฮงมุนนะครับ อ่า เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ ทีนี้ มาดูแบบที่สองกัน แบบที่สองเป็นแบบที่ผมชอบใช้มากๆนะครับ แบบนี้ตอนกลาง เพราะว่ามันทำ damage ได้ ประมาณหนึ่งนะครับ เพิ่ม critical damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือถ้าเกิดใช้ถูกเป้าหมายที่มัน knock down stun ล้มจับ โดดดึงดูดอะไรเนี่ย ติดสถานะผิดปกติกันทั้งหมดเลยนะ มันจะได้พลังโจมตีสองเท่านะครับ สมมุติว่าผมฟันตรงนี้นะครับ ป้าไปคิ สองพันแปด ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปฟันอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้คีสองพันแปดนะ ถ้าผมซัดใส่ไอคนที่มัน ไอ monster ตัวนี้ที่มัน knock down หรือว่า stun อะไรเนี่ย ผมต้องทำ damage ได้อย่างน้อยๆ ห้าพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยว skill มัน cooldown หนึ่งนาทีรอรอรอนานๆ ทดสอบ โอเค ห้าพันหกร้อย นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ผมโจมตีได้แรงสองเท่า ตาม ตามที่ ทราบกันนะ โอเค ต่อมานะครับ ผมจะปลด skill ให้ดูนะ ตรงนี้เลยนะว่าปลด skill เป็นยังไงนะ ผมจะปลด skill นี้นะ ค่ายกลอัคคีอันกลางนะครับ เล่มสีแดงนะครับ เริ่มกันเลย โอเค ตัวนี้ก็ได้นะ เอาละ ผมจะเปิดแล้วนะครับ ดูดูเวลาเปิด กินเลยครับ เนี่ยนะ เอฟเฟกต์เป็นงี้นะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เอาละ คราวนี้เมื่อเปิดแล้วนะครับ ได้วง damage ไฟเหมือนกันนะครับ นะ แปดวิเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีสองเท่าเหมือนกันนะ แล้วยังเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ย knock down stun จับดวงดูดอะไรพวกนี้นะครับ ยังจะได้ไฟแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ อีกสี่เท่าเลยนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ มาดูว่าเป็นยังไงนะ เอาล้มเลยนะ ล้มแล้วตีเลยนะ เนี่ยครับ แรงนะครับ แรงมากนะ พูดง่ายๆนะครับ พูดง่ายเลยนะ อ่า อันเนี้ยนะครับ เหมาะ เหมาะสำหรับการ พี วี พี มากนะครับ เพราะว่าเราจะทำการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติ แล้วสะบัดดาบใส่แค่ทีเดียวนะครับ damage เบิ้ลสองเท่า โดนกันประมาณ สองหมื่น นะครับ แล้ว damage ไฟที่ค้างอยู่ที่นี่อีกนะครับ โดนอีกเป็นหมื่น test นะครับ ใช้ของที่แรงๆ แล้วกระเบนนี้ต้องการขัดสองทีนะ ไม่เป็นไรงั้น เนี่ยครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าตอนที่กระเบนติดสถานะผิดปกตินะครับ เวลาเราปาดดาบอัคคีเนี่ย มันจะแรงเป็นสองเท่า แล้วในขณะที่กระเบนยังอยู่ในสถานะน็อกดาวน์อยู่ ไฟที่มัน burn นะครับ ก็จะแรงเป็นสองเท่า ไม่ใช่ดิ แรงเป็นสี่เท่าเลยนะ นะครับ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า มันเป็นการโจมตีที่จำเพาะเจาะจงว่าเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติไง ดังนั้นมันก็เลย มันก็เลยส่งผลการโจมตีเพียงแค่ฮิตเดียว เพราะว่ากระเบนมันน็อกดาวน์แล้วมันก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดมีสถานการณ์ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกตินานๆเช่นเดี๋ยวเดี๋ยว stun เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น ก็น่าจะทำ damage ได้มหาศาลกว่านี้นะครับดังนั้น ผมคิดว่า ถ้าใครคิดจะเปิดแค่เล่มเดียวผมว่าเคล็ดลับราชินีหนึ่งนะครับ work สุดละ นะ โอเคนะครับงั้นก็ขอจบการทดสอบตรงนี้เท่านี้นะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามชมนะสวัสดีครับ